ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับครูแนนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูไม่แน่ใจว่านักเรียนหายไปไหนกันหลายคนนะคะ แต่ว่าขออนุญาตสอนก่อนนะ เพราะว่าถึงเวลา 9 นาฬิกาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องการหารเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว แต่เราจะมาดูวิธีการหารอีกแบบหนึ่งที่ เราจะเห็นว่าเราจะมีตัวนับให้อย่างเช่น นักเรียนเห็นตัวนับสีแดงใช่ไหมคะ ตัวนับสีแดงเนี่ยมีทั้งหมด 9 อัน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ได้
ค่ะ ตัวนับมีทั้งหมด 9 อันสีแดงนะคะลูกมี 9 อัน เขาบอกว่าจัดตัวนับ 9 อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4 อันได้กี่กลุ่มแล้วก็เหลือตัวนับกี่อัน ได้กี่กลุ่มและเหลือตัวนับกี่อันก็คือเราจะมาจัดกลุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือเราจัดให้เป็นกลุ่มละ4อันครูวงล้อมรอบนะคะ4อัน ได้กลุ่มที่1ต่อไปครูก็วงไปอีก4อัน1 2 3 4ก็เป็นกลุ่มที่2ได้2กลุ่ม แล้วยังเหลือตัวนับกี่อัน ปรากฏว่าเหลือตัวนับกี่อันคะ
หนึ่งอันค่ะ
1อันก็คือจัดได้2กลุ่มและเหลือตัวนับ1อัน ปกติที่เราเรียนเรื่องการหารเราจะจัดกลุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้เมื่อกี้ตัวนับ9อันเราได้2กลุ่ม เราได้2กลุ่มแล้วก็เหลือตัวนับ1อัน จากตัวนับ9อัน ได้2กลุ่มและมีตัวนับเหลือ1อัน มีตัวนับเหลือ1อันเราสามารถเขียนในรูปแบบของการหาร รูปแบบการหารก็คือ9หาร4มีตัวนับ9อันแบ่งเป็นกลุ่มละ4อัน ก็เลยเป็นตัวตั้งก็คือ9หาร4หารด้วย4แล้วได้กี่กลุ่มเอาจำนวนกลุ่มมาต่อก็คือได้2กลุ่มแล้วเหลือเศษเป็น1จำนวน เหลือเศษมา1จำนวนก็คือได้2เศษ1การหารที่มีตัวเศษแบบนี้นะคะที่มีตัวนับเหลือนะคะที่มันไม่เข้ากลุ่มนะคะเราเรียกว่าการหารไม่ลงตัว การหารไม่ลงตัวหมายถึงมีตัวนับเหลือนะคะ ปกติในอาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนมาเนี่ย ตัวนับมันจะไม่เหลือใช่ไหมคะ แต่แบบนี้คือถ้ากรณีที่ตัวนับเหลือ ตัวนับที่เหลือนั้นเราเรียกว่าเศษ เหมือนเมื่อกี้แบ่งกลุ่มจากตัวนับ 9 อัน แบ่งเป็นกลุ่มละ 4 อันได้ 2 กลุ่ม แล้วก็เหลือตัวนับ 1 อัน 2 กลุ่มคือจำนวนคำตอบคือ 2 เหลือตัวนับ 1 อันคือเศษ ถ้ามีเศษแบบนี้เราจะเรียกว่าการหารไม่ลงตัว จำไว้นะคะ เหลือเศษคือการหารไม่ลงตัว ถัดไป อย่างเช่น ตัวนับสีน้ำเงิน ตัวนับสีน้ำเงินมีทั้งหมด 8 อัน เป็นจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4 อัน ถามว่าได้กี่กลุ่ม และเหลือตัวนับกี่อัน เช่นเดิม 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 อัน เราก็วงไป 4 วงไป 1 2 3 4 ได้ 2 กลุ่ม เหลือตัวนับไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหลือตัวนับได้ 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ 1 มี 4 อัน กลุ่มที่ 2 มี 4 อัน ก็คือได้ 2 กลุ่มและไม่เหลือตัวนับเลย แบบนี้เราสามารถเขียนเขาเรียกว่าตัวนับเนี่ยหมดพอดีหรือไม่เหลือเลย สามารถเขียนในประโยคสัญลักษณ์ของการหารคือ 8 หาร 4 เท่ากับ 2 การหารที่ไม่มีเศษหรือเศษเป็นศูนย์นะคะ หรือไม่มีตัวที่ว่าหารพอดีเลย เราจะเรียกว่าการหารลงตัว การหารลงตัวคือเศษเป็นศูนย์หรือไม่มีเศษ เศษที่เหลือจากการหารสังเกตดูนะคะว่าตัวเศษมันจะน้อยกว่าตัวหาร แบบนี้เขาเรียกว่าการหารลงตัว ลูกเข้าใจนะ เมื่อกี้มีเศษก็คือไม่ลงตัว แต่ถ้ามีเศษแสดงว่าอะไรคะ ถ้ามีเศษแสดงว่าหารลงตัว
ไม่ลงตัวไม่ลงตัว
เข้าใจไหมคะ
มีเศษ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเศษแสดงว่าหารไม่ลงตัวแต่ถ้าไม่มีเศษแสดงว่าหารลงตัว เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
โอเค
ค่ะ
ถัดไป ตรวจสอบความเข้าใจ ครูเอามาจากในหนังสืออยู่ในหน้า 28 แต่ว่าในนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะ ตรวจสอบความเข้าใจ เขียนประโยคสัญลักษณ์การหารหรือเขียนในรูปการหารและหาคำตอบนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 จัดตัวนับ 15 อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 อันได้กี่กลุ่มและเหลือตัวนับกี่อัน ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3 อัน ลูกก็วงไปเลย 3 อัน ครบ 1 2 3 ได้ 1 กลุ่ม 1 2 3 ได้กลุ่มที่ 1 2 3ในกลุ่มที่3เดี๋ยวครูขอ <coughs> ใส่ตรงนี้นะคะ1 2 3กลุ่มที่3 1 2 3กลุ่มที่4 1 2 3กลุ่มที่5แสดงว่าได้กี่กลุ่มคะ
ห้ากลุ่ม
ได้กี่กลุ่มคะ
ห้า
5 กลุ่มก็คือ
กลุ่มค่ะ
ได้5กลุ่ม เหลือเท่าไหร่เหลือกี่อัน เหลือ0อันหรือไม่เหลือเศษเลยนะคะเขียนในรูปของการหารได้ก็คือ15หาร3เท่ากับ5เข้าใจไหมคะ เอาจำนวนกลุ่มมาตอบก็คือ15อัน หาร3อันเท่ากับ5อัน ถัดไปดูข้อ2จัดตัวนับ14อันเป็น4กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันได้กลุ่มละกี่อัน แบบนี้จะต่างกันก็คือว่าเขาให้เราตั้งกลุ่มไว้ก่อน ให้เห็นความแตกต่างนะ1 2 3 4มี4กลุ่ม แต่ตัวนับมีทั้งหมด17อันครูจะใช้การดึงมาใส่ การดึงมาใส่อย่างเช่น ตัวที่1ไปอยู่กลุ่มที่1 <coughs> เดี๋ยว <coughs> ขอสีส้มแล้วกัน มีสีส้ม1อัน ตัวที่2ไปใส่ไหนไปใส่แถวที่2มีสีส้ม1อัน อันที่3ดูลูกศรให้ดีนะ ไปใส่กลุ่มที่3กลุ่มที่3ก็มีสีส้ม1อัน ตัวที่4เหมือนเดิมเลยค่ะไปใส่ในกลุ่มที่4กลุ่มที่4ก็มี1อัน หลังจากใส่4อันก็ได้4กลุ่มพอตัวที่5อันที่5นะคะตัวนับที่5ก็กลับไปใส่กลุ่มที่1กลุ่มที่1ก็เลยมีอีก1อัน อันที่6 6ก็ไปใส่กลุ่มที่2ดูเส้นให้ดีนะคะมันจะโยงไปนิดนึง ต่อไป อันที่8อันที่ไม่เท่าไหร่นะ6ใช่ไหมอันที่7อันที่7ก็ไปใส่กลุ่มที่3กลุ่มที่3ก็มี2อัน อันที่8 ไปใส่กลุ่มที่4กลุ่มที่4ก็มี2อัน ต่อไปอันที่9อันที่9ลูกก็ย้อนกลับมาใส่กลุ่มที่1กลุ่มที่1ก็เลยมี3อัน พอใส่อันที่10อันที่10ลูกก็ไปใส่ใน กลุ่มที่2กลุ่มที่2ก็มี3อันสีส้ม3อัน อันที่11ไปใส่กลุ่มที่3ก็มี3อันนะคะ ถัดไป อันถัดไปนะคะก็ไปใส่กลุ่มที่4อันที่12นะคะไปใส่กลุ่มที่4กลุ่มที่4ก็มี3อัน12แล้วใช่ไหม13 13กลับไปใส่กลุ่มที่1เหมือนเดิม ก็มี4อัน อันถัดไป ก็ไปใส่กลุ่มที่2ให้มี4อัน ถัดไปใส่กลุ่มที่3ก็จะมีเท่าไหร่คะ4อัน ถัดไปก็ไปใส่กลุ่มเท่าไหร่คะ ถัดไปก็ไปใส่กลุ่มที่เท่าไหร่เอ่ย ใส่กลุ่ม
ค่ะ
4กลุ่มที่4ก็ มี 4
คุณแนน คุณแนนคะพอดีเสียงเบาค่ะน้องไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคตอนนี้ได้ยินชัดขึ้นไหมคะ
ค่ะชัดขึ้นค่ะ
โอเคนะคะพอดีว่าปากกับคอมน่าจะอยู่ไกลกันนิดนึง โอเคนะคะ พอเราแบ่งได้นะคะ4กลุ่มแล้วจะเหลือตัวนี้เหลือเศษอีก1อันเห็นไหมคะจะเหลือเศษจะไปใส่กลุ่มที่1กลุ่มเดียวก็ไม่ได้ใส่ที่กลุ่มที่2กลุ่มเดียวก็ไม่ได้นะคะดังนั้นแสดงว่าเหลือเศษอีก1อัน สรุปแล้วได้กี่กลุ่มคะสรุปได้กลุ่มละกี่อันคะ
สี่ ค่ะ
ค่ะ ได้กลุ่มละ4อัน แล้วเหลือกี่อันคะ
หนึ่งอันค่ะ
เหลือ1อัน เหลือ1อันเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารก็คือเอาจำนวนตัวนับเป็นตัวตั้งก็คือ17นะคะหารอะไรคะหารกลุ่มก็คือ4กลุ่ม แล้วได้ตัวนับกี่อันคะได้4อันได้4แล้วเหลือ1อันให้นักเรียนเขียน4แล้วก็คือเศษ1เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ถ้ามีเหลือตัวนับเราต้องเขียนคำว่าเศษ เศษก็คือเหลือตัวนับกี่อันก็ให้เขียนเศษเท่าจำนวนนั้น นะคะแต่ข้อข้างบน
ค่ะ
ข้อ1เนี่ยมันไม่มีเศษจึงไม่จำเป็นต้องเขียนเศษ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ข้อ1 ไม่มีเศษเหลือ0อันก็คือไม่มีเศษนะคะแบบนี้เรียกว่าเป็นการเพิ่มอีกนิดนึงอันนี้เป็นการหาร ข้อ1เป็นการหารลงตัว ข้อ2เป็นการหารมีเศษแสดงว่าหาร ไม่ลงตัว เข้าใจไหมคะถ้าไม่มีเศษเนี่ย
เข้าใจค่ะ ค่ะ
โอเค
คุณแอนครับ
ถ้าไม่มีเศษเป็นหารอะไรคะ
หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
หารลงตัวหรือไม่ลงตัวไม่มีเศษ
ไม่ลงตัว
ไม่มีเศษเป็นการหารลงตัว
ไม่ติดไม่ไหลมอน
แต่ถ้ามีเศษนะคะหรือมีตัวนับเหลือแสดงว่าเป็นการหารไม่ลงตัว เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ
มีใครจะถามอะไรตรงนี้ไหมระหว่างหารลงตัวกับหารไม่ลงตัว
ไม่ค่ะ
ไม่มีไปดูแบบฝึกหัดของเรากันอยู่ในหน้า14ค่ะลูก หน้า14การหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว หน้า14นะคะนักเรียนมองเห็นชัดไหม ถ้ามองไม่ชัดดูในแบบฝึกหัดได้นะคะ
ชัดค่ะ เลยค่ะ
เราไปดูข้อ1กัน ข้อ1เติมตัวเลขแสดงจำนวนและขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมว่าเป็นการหารลงตัวหรือหารไม่ลงตัวนะคะ เรามาดูข้อ1พร้อมกัน ข้อ1จัดตัวนับ13อันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ3อัน ข้อนี้ง่ายมากเลยเพราะว่าเขาวงตัวนับมาให้เราแล้ว เราไม่ต้องจัดกลุ่มเองเห็นไหมคะ นักเรียนแค่ตอบว่าได้กี่กลุ่มคะตอนนี้ตัวนับ13อันแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ3อันได้กี่กลุ่มคะนับซิกี่กลุ่ม
ได้สี่กลุ่มครับสี่
ได้สี่
4กลุ่มลูกก็เขียนเลยครับว่า4กลุ่ม4กลุ่มแล้วเหลือตัวนับกี่อันคะ
หนึ่ง
1อันถูกต้องค่ะเหลือตัวนับ1 อันดังนั้น13หาร 3 เป็นการหารลงตัวหรือไม่ลงตัวคะ
เลขหนึ่งไม่เขียนแล้วเขียนใหม่ให้ดีด้วย กูให้ซื้อ
ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัว
ไม่ลงตัวลูกก็ขีดถูกที่คำว่าไม่ลงตัวเข้าใจไหมคะ
ไม่ลงตัว
โอเค ข้อ2ข้อ3ลูกทำเองได้ไหม
ได้
ได้
ค่ะ
ไปดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปข้อหน้า15เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนในรูปของการหาร เมื่อกี้แค่ถามว่าลงตัวไม่ลงตัวใช่ไหมตอนนี้นักเรียนเข้าใจแล้วว่าลงตัวหรือไม่ลงตัว แต่เราจะมาเขียนในรูปของการหารอย่างเช่นข้อ1จัดตัวนับ7อันเป็น2กลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันได้กลุ่มละกี่อันคะตอนนี้ดูในถาดสิในจานมีกี่อัน
สามอันค่ะสามอัน
สามอันค่ะ
3 อันได้กลุ่มละ
ค่ะ
เนาะ
3อันลูกก็เขียน3อันแล้วเหลือที่ไม่เข้าพวกอีกกี่อัน
หนึ่งอันค่ะ
1อันลูกก็เขียน1อัน แล้วเขาบอกว่าให้เขียนในรูปการหารเขียนในรูปการหารคือนักเรียนนำตัวตั้งหรือจำนวนตัวนับ จำนวนตัวนับในที่นี้ก็คือ7 7นะคะ หารอะไรหารกลุ่มหาร2 7หาร2เท่ากับเท่าใด เท่ากับเท่าใดก็คือให้ลูกตอบจำนวนกลุ่มก่อน จำนวนกลุ่มก็คือ3ส่วนจะมีเศษหรือไม่มีเศษนั้นขึ้นอยู่กับว่ามีตัวนับเหลือไหมถ้ามีตัวนับเหลือให้ลูกเขียนคำว่าเศษ สระเอสอฤษีไอสอสารานะคะแล้วก็สอฤษีนะคะ ปากกามันใหญ่ไป เศษนะคะเศษ3เศษ เศษเศษเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวนับเหลือเท่าไหร่นะคะตัวนับเหลือ1ก็คือเศษ1เขียนในรูปของการหารได้ก็คือ7หารเครื่องหมายหารนะคะ7หาร2ก็คือหารจำนวนกลุ่ม7หาร2เท่ากับ3เศษ1นะคะ ถัดไปดูข้อ3ข้อ3จัดตัวนับ17อัน เป็นกลุ่มกลุ่มละ5อันได้กี่กลุ่มคะ ดูข้อ3นะ ได้กี่กลุ่ม จัดตัวนับ
สาม
ตัวนับ17 อัน
17 อัน ได้อะไรคะได้3 กลุ่ม
ได้อะไรคะได้3 กลุ่ม
กลุ่ม
แล้วเหลือกี่อัน
แล้วเหลือกี่อัน
สองอันค่ะ
เหลือ2อันเขียนในรูปของการหารก็คืออะไรคะ
17หาร 17หาร 5ค่ะ
17หาร5เท่ากับ
3ค่ะ
3 3อย่างเดียวไหม3แล้วก็อะไรต่อคะช่วยตอบหน่อย
เศษ
บอกเร็ว
เศษสองครับ
เศษสองครับ
3เศษ
2ค่ะ
เศษ2ได้3เศษ2นะคะ โอเค แสดงว่า หลังจากนี้ครูให้นักเรียนทำการบ้านหน้า13กับ14ซึ่งบางข้อครูเฉลยไปแล้วนะคะ ดังนั้น พอจะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
หน้า14กับ15สองหน้านะคะ หน้า14หาว่าหารลงตัวหรือไม่ลงตัว แล้วหน้า15ค่อยมาเขียนสัญลักษณ์ของการหารนะคะ ให้นักเรียนทำส่งวันศุกร์ที่17ทำทันไหมสองหน้าไม่เยอะนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เสร็จแล้วค่ะแสดงว่าเร็วมากเลยถ้าใครเสร็จแล้วก็ไม่มีการบ้านนะคะส่วนคนที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำต่อให้เสร็จนะ
เสร็จแล้ว ลูกก็เสร็จหมดแล้ว ลูกก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เร็วมากเลย โอเคนะคะงั้นหลังจากนี้คนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะให้ลูกทำให้เสร็จนะคะแล้วงานทั้งหมดทุกวิชานะคะ
เสร็จแล้วครับ
อะไรนะคะ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อกีตาร์ก็มาด้วยวันนี้กีตาร์บอกว่าเสร็จแล้วครับใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค งั้นการบ้านทั้งหมดนะคะการบ้าน ทั้งหมดทุกวิชาเลยนะ เดี๋ยวแจ้งในนี้เลยการบ้าน ส่งวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่17 ธันวาคมนะคะเวลา 9 นาฬิกานะ หวังว่าจะทำเสร็จทุกวิชานะคะ วันนี้มีใครสงสัยเรื่องการหารลงตัวกับไม่ลงตัวอีกบ้างไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ครูจะให้เวลานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ
ไม่
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ